สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ ทุ่งนาลุงพลนะเอ้าเสี่ยบอยไปทำอะไรตรงนู้นนะไปดูดิ
อ๋อ ในบ้านล่าง ติดกับอยู่ในคลองมันบอก
เออแถวๆนั้นแหละ
แล้วอีกห้องหนึ่งครับพี่
อีกห้องนึงเป็นอันช่างในช่างรับ
เห็นห้องเห็นยิ่งมือเสาเนี่ยเขาไปตลาดเขาเห็นรถไฟจอดนี่ อยู่บางนี่สิเป็นคลองเนาะ
อืม
จ้า
เอออันสะพานเนาะมันจะเป็นถนนคอนกรีตมางั้นห้องแถวแล้วอยู่ตัวอยู่บางนี่มันบ่นี่
เนี่ย อืม
บางนี่บ่
จ้า
เอออยู่แถวๆนั่นแหละ
เออนี่แหละนี่คลองสะพานเงี้ยมันจะมีห้องแถวอยู่นี่
เอ้า
เป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาเออ
ถามหน่อย
ฮะ
ครับผม
เหมือนกับรู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ย
โอ้จักเที่ยวกันเคยเรียนกัน
เสี่ยวกัน
เอ้าอีลีสันบ่
ว้ายเรียนกันตั้งแต่อยู่ม.1
เนี่ย
เห็นเราถามข่อยผู้ใดใส่หมวกคุ้มๆหนักคุ้นๆนะว่า
ฮะ เพิ่งมาจำข่อยเพิ่งมาจำข่อยค่อยใส่แมส
บ่จำนะขอยบ่ฮู้เด้อใช่ไหมเอ้าข่อยบ่เสียงหั้นนะคุ้นๆเขาแล้วผู้ใดสุดดอก
บ่
เสียต้อย
เออ
ฟังจากเสียง
สมัยข่อยไปอยู่
ต่อ
สมัยเรียน
สกลราชพุ่นเด้อ
เป็น
เรียกต้อย
เพื่อนเป็นเพี้ยนกันมาก่อน
เป็นเพี้ยนกันเป็น
แม่น
เป็นเพี้ยนกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย
เพี้ยน
มหนึ่ง
ตั้งแต่อยู่ม .1
มหนึ่ง
โอ
เฮาบ่ได้เห็นกันจักปีวะ
เรียนที่ไหนม
้
โอ้ย
หนึ่งเรียน
20กว่า
นานแล้ว
ที่ไหน
ปีเนาะ
เออ
เรียนที่ไหนมหนึ่งนะ
25 ปีอะ
ไอสกลราชสอง
แม่นอยู่พญคำ
สกลราชสอง
พี่เป็นชื่ออะไรนะคะ
โอ
แต่
้
เสียต้อย
ก่อนผมอยู่หั่นซื้อต้อย
เสียต้อย
แต่ก่อนเรียกว่าต้อย
สมัยอยู่พุ่น
สมัยเรียนนะ
อ๋อแต่ก่อนเจ้าชื่อต้อย
แม่นสมัยอยู่พุ่นบัดนี้มาอยู่บ้านนี้
เสียต้อย เออ
บ้านนี้ข้อยเลยไปอยู่ขอนแก่นก่อนได้ซื้อถึงบ้าน
เป็น
เออ
เพี้ยนกันมา
เออเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ครับ
โอ
ปัจจุบันเป็น
้
โอ้มีอันนี้บอกของมึงนี่
เพื่อนกับคนนี้ละ
โอ
ปัจจุบันเป็นเพื่อนกับคนนี้เป็นเพียน
้ เป็นเพื่อนกัน
สมัยก่อนเนี่ยเห็นกันเนี่ยเป็นจังไดเห็นกันมาตั้งแต่ม.ใดก่อน
โยกย้าย
ม.1
ม.1 ครับพี่น้อง
ครับ
แม่น
ไปเรียนที่ไหนมาเนาะ
สกลราชสอง
อยู่บ้านพลยคำนะ
อยู่บ้านพลยังคำ
โอ้พลยางคำ
แม่นแต่ก่อนผมอยู่บ้านทำให้เด้
โอ
อืม
พ่
้
อข่อยเป็นคนสกลนะทางบ้าน
อืม
โอ
พลยคำ
้
นามสกุลยาทองไส้เนาะตอนนั้นก็มีแต่แถวบ้านหอยหีบบ้านยังขึ้นไปทั้งผลเด้
อืม แม่น
ครับ
เออ
แล้วก็เรียนด้วยกันมาจนจบม .6
โคกศรีสุพรรณ ม .6
อืม
แล้วหลังจากจบม.6 ก็คนละทาง
แยกย้าย
คนแยกย้ายกันบัดนี้จังค่อย
แยกย้าย
ไปคนละทาง
เพิ่งมาพ้อกันวางยามาหน้านี่ได้ยินเสียง
โอ
เอาเสียง้คือคุ้นๆซะเนาะ
ครับพี่น้อง
บ่ได้พ้อกันมา
โลกมันกลมมากเลยเนาะ
จักปีวะว่า25 ปีอะ
25 ปีแล้ว
25
แม่นเพิ่งมาเห็นกันมื้อนี่มาเห็นกันอยู่ทุ่งนาลุงพล
โอ้
เจอกัน
มาพ้
โอ
อกันอยู่นี่
้
เพิ่งพอกัน
โอ้
เพิ่งพ้อกัน
เพิ่งมาพอกัน
ต้องขอบคุณลุงพลป้าแตนนะเนี่ยที่ทำให้
เห็นผ่านช่องพี่มานาอะไรละเอ้าหมู่ขวมนี่หว่า
เนี่ยที่ไม่ได้เจอกันตั้ง
บ่
เออ
25 ปีมา
คือมาโผล่ทางนี้
พบเจอกันแบบไม่ได้นะ
พอมาเจอกันอยู่หน้าลุงพลบัดพอดีเลย
ก็มาอยู่คนละถ้ำมัน
โอ้ เพิ่นถามข่อยว่าจังซี่เด้
เออ
เพิ่นว่าเอ้าเพิ่นนี่เพิ่นมาเป็น FC บ่เพิ่นว่า
บอก
มาหาลุงพลเป็น FC บ่บ่ได้เป็น YouTube ตัวเอ้าแม่นบ่เสี่ยวข่อยเด้น่ะ
<laughs>
โอ
เพิ่งมาเห็นกันได้ยินเสียงว่ายาแต่เขาอยู่หั่นเนาะ
้ เออ
อืม
ก็
ว่าเอากระด้งลงน่ะ
เป็นเพื่อนกันนะ
อืม
ได้ยินเสียงเบิ่งกันนะเปิดแมสเบิ่งนั้นเสียงคือคุ้นๆเขาว่า
เนี่ยครับทุกคน
กันมาตั้ง
เออ
25 ปีแต่ยัง
สุดท้าย
เสี่ยบอย
จำกันไม่
ก็
ก็มาเจออดิศรนะครับ
ได้นะคะ
เซอร์ไพรส์เลย
เอ้ยนั้นก็ถามหน่อยสิว่าตอนสมัยเรียนนะ
หืม
นิสัยตอนเรียนนะเป็นยังไงบ้างทั้งสองคนเป็นยังไงเกเรไหมคะมีใครเกเรไหม
บ่
ฮะ
คะสองคนนี้
ฮะ
นิสัยใจคอผมก็ถามเพิ่นดู
เคยโดดเรียนกระโดดข้ามกำแพงรั้วไหม
ผม
ฮะ
บอก ไปแล้วผมเนาะ <laughs> สมัยตะกี้พัด
เป็นยังไงเป็นยังไงสมัยเรียนหนังสือไหนๆเจอกันแล้ว
สมัยตะกี้ผมมักแต่งรถเนาะผมขี่รถบ่สำคัญคือกันเนี่ยขี่ตั้งมอเตอร์ไซค์ที่หยังสมัยตะกี้ผมไปโรงเรียนเนาะ
อ่า
โอ
ก็สิเป็น้ ในวงการหมู่ก็สิฮู้จัก
อ่ะอันนี้ชอบแต่งรถ
กว่าหมู่หั่นนะ
ชอบแต่งรถ
สาย รถซิ่ง
อ๋อสายรถ
มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
มันใส่ซิ่ง
มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
รถซื้อมาใหม่ๆนี่รื้อหมดเลย
ต้องเรียกว่าอะไรนะเด็กแว้นตัว
ไปแกะจนว่างได้ตะกี้นะ
นี่
พ่อใช่ไหม
เด็กแว้นตัวพ่อสมัยอยู่
เด็กแว้น
เด็กแว้น
โรงเรียน แมนไปโรงเรียน
สมัยนั้นเรายังไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยนี่คือเขามีมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เรียนอ่ะ
เขามีแล้ว
ตั้งแต่เรียนตั้งแต่อยู่ม
โอ
เรานี่ยังเดินอยู่เลยพี่
้
.1
อ่า
นั่นแหละ
เออ
ผมไปโรงเรียนผมก็ขี่แต่สมัยตะกี้แดดหางตูดเป็ดเนาะ
อืม
เออ
แต่สมัยดังๆที่แรกผมเอาไปขี่ก่อนหมู่
ออกมาใหม่ๆนี่ออกมานี่รื้อเลย
ก็ไปแกะล่ะ
แล้วอดิศรนี่เป็นยังไงตอนที่เรียนหนังสือซนไหม
ฮะ
โอ้เพิ่นก็บ่เคยเพิ่นเป็นสไตล์เงียบๆเป็นคล้ายๆคือเด็กเรียนนั่นล่ะ
ผม เด็กเรียนครับเด็กเรียน
เป็นเด็กเรียน
อ๋อเป็นเด็กเรียน
ดูลักษณะแล้วเขาน่าจะเป็นเด็กเรียนอยู่แล้ว
สมัยนั้น แม่นๆครับสมัยนั้น
เรียนเก่ง
บ่ค่อยปากครับ
เพิ่นก็ หมู่แต่ละห้องก็สนิทแน่มื้อนี้เพิ่นก็แบ่งกลุ่มกันเล่นเนาะ
อ๋
อืม
ก็หลายคนเพิ่นก็สิไปในกลุ่มซึ่งเด็กเรียนผมก็ไปสไตล์เด็กแว้นนะจังน้อย
อ อ๋อ
รุ่นเราเด็กเยอะ7ห้อง
ฮะ
7ห้องบ่ได้ครับ
ฮะเจ็ดห้องเลยเหรอ
มต้น7ห้องอ่ะ
แม่น
คือ
อ๋อ
โอ้
ใครรู้จักเพื่อนทั้ง7ห้องนี่คือสุดยอดแล้ว
แล้ว
ก็ตั้งแต่สมัยก่อนมีนักเรียนเยอะขนาด
มหนึ่งมี 7ห้อง
7 ห้องครับ
ก็เยอะนะ
มหนึ่ง7 ห้อง
สมัยก่อนเสี่ยบอยขี้ดื้อไหม
ห้อง
โอ้สุดยอดคนนี้นะ
<laughs> ผมไปเบิดก่อนคนเนี้ย
ต้องเว้าถึง
ขี้ดื้อบ่
เอา
ขี้ดื้อมักแต่งรถแน่ไปน้ำ
โอ้
เขาเป็นแก๊งของเขา
ผู้เสียผู้เสียวสาวน้อยไปเสร็จแล้วผมไปตะกี้เนาะ
แก๊งของเขา
แกงไผแกงมันแม่นบ่ล่ะ
แก๊งไผแก๊งมัน
ข่อยไปอยู่อีกแกงนึงแกงขาเลาะไปคนมักเลาะไปเนาะ
โอ
นิสัยใจคอข่อย
้
ก็ถามเพิ่นโลดคนเป็นคนมักเลาะแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
เออเว้าเก่งเว้าเก่งเพื่อนเยอะ
หมอเก่งเพื่อนเยอะ
เพิ่นจะเก่งเพื่อนเยอะ
ใช่
แต่ว่าเพิ่นก็
ชอบขี้ดื้อแล้วก็ ไปทั่วเลย
อืม
แม่น
ชอบไปแย่เพื่อนแย่ผู้นี่
อืม
จังสี่บ่
ใช่
โอ้จังสี่บ่เสี่ยบอย
ข่อยเป็นคนขี้ดื้อเนาะตะกี้เนาะข่อยก็แต่ไหนแต่ไรแล้ว
หมู่เขาหลายหมู่เขา
หมู่ผม
อ๋
หลาย
หลายสมัยเรียนน่ะ
อ
คือทั้ง7ห้องทุกคนรู้จักเขาหมด
ถามขึ้นไหมเหรอ
แม่น
ก็น่าจะรู้จักบอย
รู้จัก
เสียบอยเนี่ยไปทุกห้องผมนะไม่ค่อยได้ไป
รู้หมด เพิ่นเงียบอันเนี้ย
เพราะว่า แม่ผมขายของอยู่โรงเรียน
เพิ่นขายของอยู่โรงเรียน
พ่อก็เป็นภารโรง
อ๋อ
อ๋อพอเป็นพันโรง
เออพอถึงเที่ยงมาผมก็จะไปช่วยขายของอัน
แม่น เพิ่น
อ๋อ
นี้เขาก็
จะบ่ค่อยมีหมู่หลายคือข่อยดอก
เออผมสิบ่ค่อยมีหมู่หลายผมบ่ได้ไปเลาะกับเพื่อน
แล้วเป็นคนเงียบ
เป็นคนทั่วถึง
อืม
ๆเป็นคนทั่วถึง
รู้จักคนเยอะ
ตั้งแต่ม .1 จนฮอดม.6
อ๋อ
รุ่นพี่ข่อยรู้จักเบิด
เออ
โอ
ไปเรียนได้คู่ห้องอะนะข่อยน่ะ
้ โอ
แม่น้
นี่คือความเป็นไปเป็นมาครับ
ประมาณนั้น
หรือว่าสิเป็นรักต่างวัยบ่จังซี่บ่
FC
เอ้ย
โอ้รักต่างวัยก็มี
เปิดมา
มีเบิดแล้วเนาะ
คือ
ยังไม่ได้ถามนะ
รักต่างวัยหมายความว่าเจ้านี่อยู่ม.1เจ้าไปกิบม.6สิบ่
คนขี้เดือ โอ้มันก็สิเป็นไปเบิดแล้วเนาะ
มีตังค์เนาะลูกคนมีตังค์เนาะ
บ่
เออก็ยังบอกว่าหมู่ยังบ่มีรถเขามีรถแล้ว
สมัยไปเรียน
เพิ่นสมัยก่อนพ่อเพิ่นเป็นหมอบ่
สมัยไปเรียน ครับ
อืม
พ่อเป็นหมอเด้
สมัยไปเรียน
อืม
ค่อยกัน สมัยตั้งแต่อยู่ม.1
สบาย
หมู่ผัดไปยังย่างไปยังบ่ได้ค่อยไปขี่รถมอไซค์ไปก่อนหมู่ละสมัยนั้น
อืม หมู่ยังเดินอยู่เลยเขามอเตอร์ไซค์ออกมาใหม่เลย
จนฮอดม .6 ตอน
อืม
นะ
นั่นแหละสมัยเรียน
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอแบบ 25 ปีผ่านไปมาพบเจอเพื่อนเก่า
รู้สึกว่าพุงจะนำหน้าพุงแล้วนะตอนนี้
แต่ก่อนผมผอมนะ
พี่ว่าแอดอดิศรอ้วนขึ้นไหมคะ
ผอมอันนี้ก็ อ้วน
อ้วน
อ้วนสิ
ขึ้นแต่ก่อนเป็นคน
ก่อนเป็นคนจ่อยแมันบ่
จอยจอย
จอยๆ ผอมแห้งแรงน้อย
เออ
มาเจอเพื่อนเนาะ
ผอมแห้งแรงน้อย
ประมาณนี้
มาเจอเพื่อนสมัยเรียนครับเสี่ย
ผมจะไม่ได้กี้กับสิหุ่น
เขาเป็น
บอยตอนนี้
ซ้ำเลยเนาะ
นักกีฬาเขาเป็นนักกีฬา
อ่ะไว้ไงคือตอนตะกี้ผมเรียนอยู่ม.5 ม.6กับสิหุ่นซ้ำนี่แหละ
อ๋อ
เออ
แต่อันนี้ซ้ำนี่อันนี้ก็ต้องลดลงไปอีก
เออประมาณนั้น
หุ่นตะกี้ผมกับสิซ้ำนี่แต่ในแต่ไรกับซ้ำนี่แหละใส่กับเอวเบอร์22 เอวเบอร์ 32 30 32ซ้ำนี่
เราเป็นนักกีฬาไง อัน
บัดนี้แบบ37 38ล่ะมันก็สิว่าตื่นขึ้น
แล้วเป็นไงคะอายุหน้าตาพอเจอกันนี่คือแบบว่า
หน้าตายังเหมือนเดิมเนาะเปลี่ยน
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
เปลี่ยนสีผม
เป็นสีผม
สีผมสองคนรู้สึกจะเปลี่ยนไป
โอ้ เอาแต่ว่าของข่อยยังบ่ไปเด้อผมยังคือเก่าอยู่เอ้าคือไปหลายแถวบัดนี่
เออ
โอ้ยไอ
ที่เจ้าห้องคือหยัง
มันจะ 40แล้ว
ฮะ โอ
ก็ถึงบอกไงมั้นเปลี่ยนไปเยอะ
โอ้เราไปก็ข่อยก็อยู่ซั่นน่ะ
โอ้ โอ
อันนี้เราก็มีนี่ไฮ
้
อยู่นั่น
ไลท์สีขาวของข่อยก็ไฮไลท์
ข่อยผัดบ่เปลี่ยนเนาะทั้งกลางเขาบ่ค่อยไปเด้แต่ว่าอันแต่ข่อยมีสีขาว
ของข่อยนะไปห้ลาย
โอ
นั่นแหละ
นะประมาณนี้แหละ
แต่เราบัดสิไปก็ข่อยอยู่หั่นนะเราไปเบิดแหละ
ไปเพื่อเหรอ
ของข่อยไปแต่สีมันซื่อ
โอ
มันก็ไป้ล่วงโรยไปตามวัย
สังขารล่วงโรยไปตามอายุ
ผมบางร่างน้อย
ผมบางร่างน้อย
นะฮะคือตอนเนี้ยตั้งแต่เนี่ยเขาก็จะเริ่มผมบางเพราะว่าตั้งแต่
โอ้
บ่เป็นหยังดอก
ร่ำรวย
แม่บ่แต่ว่าก็เห็นอยู่อันติดตามนะมันเป็นยูทูบเบอร์เนาะยังเห็นซ่องเพิ่นอยู่ดอกก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาฮอดพี่
เสียแล้ว
พอได้ยินเสียงเมื่อกี้ฮอดแม่นบ่วะใช้เปิดแมสมึงดูวะ โอ้แม่นอีหลีบัดนี่วะโอ
โอ้
มีบุญ้ได้พ่อกันโอ้ยเสี่ยบอยก็เอาหมูเอาอะไรมาส่ง
โอ้ แล้ว เจอแม่บ้านเพิ่นหรอบ่
ครับ อะไรครับ
แม่บ้านอดิศรเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เด้นี่เจอแล้วนี่เลย
โอ
นี่เด้ตรงนี้
้
ยังเหลือผมยังไม่เจอแม่บ้านเขา
เห็นกันแล้ว
โอ
บ่
้
อะไรครับ
งามบ่
โอ้งามงามครับ
เดี๋ยว ว่างๆจะไปกินข้าวกินน้ำน้ำจะไปเบิ่งแม่บ้านตัว
แม่ อะไรครับ
เดี๋ยวค่อยขอเบอร์ไว้
ช่องอะไร
ไม่มี
อ่า
เมาะ
ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิด
นะ
ยังไม่ได้เปิดเขายังไม่ได้เปิด
ผมยังไม่ได้เปิดช่อง
ยัง
ถ้าอยากติดตาม
อ๋อช่องถ้าอยากติดตามเนี่ยช่องนั้น
เออ เอาเขาบอกเขาสัมภาษณ์กันอยู่ไม่
อืม
สมอนมาฝากช่อง
มันก็หลายช่องเนาะผมกับจักสิที่ผมก็ยังบ่โอ้ยายสมอนโอ้
เออเออ เออเออ
หลายช่องเนาะ <laughs> โอ้มื้อนี้ดีอกดีใจได้เหมือนมันมาพ่อ
เออมาพอหมูเนาะ
แม่นบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเจอกันอยู่หน้าลุงพล
พ่อหมู
เออ
ครับผมเอา
25 ปีได้มาพ้อกันโอ
เออ้
ยเอา
ยังสบายดี
ก็ดีอ๋อ
ยัง
คือเก่า
ดีใจดีใจ
สบายดีโอเค
ยังสบายดี
25 ปี
เอาปกสวยๆ
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมิตรภาพยังเหมือนเดิมเนาะ
เอาปกสวยๆ
ก็ดีใจนะที่ได้มาเจอกันนะครับ
แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปแต่
โรคมันกลม อ่ะเดี๋ยว
มิตรภาพก็ยังเหมือนเดิม
ยังมาพร้อมยังมาพร้อม
เอายังบ่พร้อมยังบ่เอาให้เพิ่นใหม่
โอ้เอาซะ
หนึ่งสอง
แล้วก็ยิ่งจะ มีโอกาสได้พบเจอแล้วก็ร่วมงานกัน
ถูก
โอเค
ครับ
ก็ดีใจนะคะมาอยู่กับเพื่อนกัน
ผมก็สิ ไปมาเที่ยวดูอยู่นี่อยู่ดอก
นะอีกรูปหนึ่งเอายายสมอนไม่ทันนะ
โอ้รูปหนึ่งมาเอาซะ
นะคะก็เป็นเพื่อนพี่อดิศรนะคะ
ก็เป็นหมู่กันเนาะมาเจอกันพี่น้อง
เจ้าเหมือนกันกำลังนะ
กล้องยายสมอนสวยเนาะ
ขอบคุณมาก
เออสวย
ก็ดีใจน้ำเพิ่นฮะอ่ะโลกมันกลมเนาะมิตรภาพยังเหมือนเดิมเนาะ
โลกมันกลม นี่แหละปัจจุบัน
แม้วันเวลาผ่านไป
ได้มาพบพ่อกันมาอยู่หรือพ่อเดี๋ยวมาเจอกันโอ้ปี
เวลาผ่าน แม่นแม่น
เลขมิตรภาพไง
25 ปี
เลขมิตรภาพ
เสี่ยบอยแล้วมานี่ใครเฝ้าร้านใครอยู่ร้านครับ
อ๋อมิตรภาพมี 25 ใช่ไหม
โอ้อันแฟนผมครับเพิ่นอยู่ร้านอยู่กับแม่ผมอยู่เฮือน
ครับ
แม่ผมก็นอนเบิ่งโทรทัศน์นอนเบิ่งลูกอยู่นี่แหละเนาะเบิ่งช่อง
ก็ เอากูประถามเพิ่นว่าโตได้รู้จักคนแล้วบ่ถามได้บ่
ทำไมแต่ก่อนเรียนด้วยกันเหรอคะ
ใส่
ยังบ่ได้
ยังเพิ่นยังบ่ได้ลูก
บ่
เสี่ยบอยได้ยัง
ได้แล้วบ่ลูกนะ
ยัง
ยังข่อยก็ฮู้อยู่ข่อยก็เบิ่งออกว่าแต่คนได้ลูกบ่ได้ลูกเนาะ
เพิ่นเบิ่งอยู่
อ๋อคันคนได้รู้ก็สิมีภูมิแห่งเจ้า
เมียข่อยก็สิเป็นมีลงจักหน่อยเนาะ
ได้จักคนแล้วยังบ่ถาม
ได้สองล่ะ
โอ
สองแล้ว
แม่น
สองค้นแล้ว
อืม
เรียนอยู่ปไหนแล้ว
เมีย เดี๋ยวได้คน
เอานี่ก็คือบรรยากาศเสี่ยบอยมาเจอเสี่ยวเนาะมาเจอเพื่อนเนาะ
ว้า ยเดี๋ยวไป
เอาได้ลูกสอง
ทำให้
เว้าแฮงบ่ได้เมียข่อย
แล้ว
มาทักทายกันอดิศร
มาเบิ่งอยู่ในช่องอยู่
ฮะ
เป็นเพื่อนนะฮะ
เดี๋ยวเนาะ
อย่าลืมไปกับพ่อใหญ่นี่นะจะได้เมีย
ไปด้วยกันเนาะ
คนที่สอง
พ่อถามแค่ว่าลูกอยู่ปไหนแล้ว
มันบ่แม่น
โอ้ลูกผมบ่
คนเดียวนะ
โอ้
อนุบาลเหรอคะ
ลูกอนุบาลปีหน้านี่ก็
เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับเพิ่
ขึ้นไป
ชาย
นเจอเสี่ยวกันครับผม
ผู้หญิงสองบ่ได้ลูกเฮานะ
มาเจอหมู่สมัยเรียน
อุ้ยแม่นบ่
เดี๋ยวผู้หญิงสองคน
เนาะเสี่ยบอยครับอดิศร
อ๋อห่างจักปีแล้ว
สาม
ทุ่งนาลุงพลนะโลกมันกลม
นั่นรอเห็นบ่นี่เสียงโทรศัพท์ดังแล้ว
แม่นคนที่สอง
แม่นบ่
กับคลิปนี้ครับ
มานานไม่ได้
อุ้ยแม่นอีหลีแม่นอีหลีแม่นอีหลี
มานานบ่ได้
อยู่ไหนรีบกลับเดี๋ยวนี้
เอา stop คุยโทรศัพท์
ฮัลโหล